เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆเหล่า Crusher ที่เล่นเกม Clash of Clans ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ก็เป็นคลิปของสูตรการตีบ้าน 15 ครับ สูตรในวันนี้ก็คือสูตรเยติซูเปอร์ธนู แล้วก็ยาค้างคาวครับ ทหารหลักเราเลยนะครับ ก็จะเป็น เยติครับ โกเลมน้ำแข็งซูเปอร์ธนูครับ แล้วก็ซูเปอร์ระเบิดเปิดทาง แล้วก็นักล่าค่าหัวครับที่ขาดไม่ได้ครับ แล้วที่เหลือก็กอบลินกับพ่อมดนี่เอามาเก็บกวาดสิ่งก่อสร้างครับ น้ำยาหลักๆเลยนะครับ ก็จะใช้เป็น ยาคลั่งยาแช่แข็งแล้วก็ยาล่องหนครับ หรือว่าเพื่อนๆถ้าไม่ถนัดยาล่องหนอาจจะเอาออกแล้วใส่เป็นยาคลั่งหรือว่ายาแช่แข็งแทนก็ได้นะครับ แล้วก็น้ำยาอีกชุดหนึ่งครับก็คือยาค้างคาวครับ สูตรนี้เราเล่นคู่กับยาค้างคาวครับ แล้วก็เครื่องจักรการรบผมใช้เป็น รถชั้นสูงนะครับ แล้วก็ทหารแคนครับผมใช้เป็นคนเถื่อนบอลลูน ขวานเยติครับ น้ำยาผมจะใช้เป็นยาแช่แข็งนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าสูตรนี้มันจะ work หรือเปล่าเล่นง่ายไหมโหดหรือเปล่า งั้นก็ไปรับชมกันได้เลยครับ โอ้โห อันนี้บ้านเขาอยู่ตรงกลางครับ แล้วก็มีอาคมล่องหน 2 อันคุ้มกันเลยครับ แล้วก็โอ้ปราสาทแคน แล้วก็ เนี่ยครับมีควีนกับรอยัลคุ้มกันครับ ผมก็ตัดทางเลยครับ อย่างละ2ครับ เยติกับซูเปอร์ธนู อันนี้ก็ตัดทางครับ เยติกับซูเปอร์ธนูครับ อย่างละ2อย่างละ2ตัดข้างครับ ยัดกลางนะครับ ส่งเยติไปหน้ากระดานครับ โกเลมแข็งซุปเปอร์ระเบิดเปิดทาง กดส้นสูงครับ คิงควีนวอร์เดนครับ ตามไป ซูเปอร์ธนูอย่าลืมครับ อย่าลืม ส่งแรกๆหรือส่งหลังๆก็ได้ครับ ส่วนใหญ่ผมมักจะส่งหลังๆครับ หลังจากส่งฮีโร่ โอ้โห ยาล่องหนทำงานครับ บ้านก็ล่องหนไป ดีแล้วครับ เราไปล่อให้เขาล่องหนครับ เราก็ล่องหนเช่นกันครับ พอทหารเข้ามาก็ลงยาข้าง แล้วก็ยาล่องหน ยาล่องหนครับ ตรงนี้พอทหารมารวมกลุ่มกันก็อมตะก็ได้ครับ ทหารมาถึงบ้านแล้วครับ ยาแช่สักขวดหนึ่งแช่ที่บ้านครับ บ้านระเบิดตู้ม โอเคครับ บ้านแตกแล้วครับ เดี๋ยวเราจะส่งยาข้าวเลยครับ มันจะเหลือตรงหัวนกเนี่ยครับ โอ้ คิงเขายังไม่ตาย ตรงนี้อาจจะส่งนักล่าค่าหัวไปก็ได้นะครับ หัวนกพังแล้วครับ โอเคครับ ส่งค้างคาวไปเลยครับ ค้างคาวค้างคาวค้างคาวนักล่าค่าหัวส่งไปช้าเกินครับ ค้างคาวมาแล้วครับ เราเหลือยาแช่3ขวดครับ น่าจะเพียงพอครับ แช่ไป อย่างข้าวก็เก็บกวาดป้อมครับโอ้โหเอ็กซ์โบหมดพื้นที่ด้วยครับเก็บง่ายครับแต่ว่าที่อันตรายคือนี่ครับ เครื่องยิงหินครับ โอ้แช่ไว้ก่อนครับแช่ไว้ก่อนเกือบไปแล้วครับ อย่างข้าวเก็บโอ้เครื่องยิงหินเก็บไปได้ครับ ควีนนี่น่ารำคาญจริงๆครับ มันเก็บค้างคาวเราไวไวเหมือนกันนะครับ โอ้ป้อมเคลียร์หมดแล้วนะครับ ไม่เหลือไม่เหลือ ตรงนี้มีซุปเปอร์ธนูครับ พ่อมดเก็บกำลังเก็บครับพ่อมดกับค้างคาวกำลังเก็บนี่ครับคลัง น้ำม่วงครับ โอ้เหลือแต่ควีนนะครับโอ้โหเคลียร์หมดพอดีครับควีนยังไม่ทันได้เก็บเลยก็ตีไป3ดาวเลยครับ โอเคครับสำหรับตอนนี้ครับบ้านและหัวนกอยู่ตรงกลางครับแล้วก็เสามรณะก็อยู่ตรงกลางแต่ปัญหาคืออาคมพิษครับนอกนั้นป้อมไม่ค่อยโหดครับน่าจะโจมตีได้ง่ายครับ เราน่าจะตีบ้านนี้ไม่ยากครับ แต่เขาเป็นบ้าน15ที่เป็นเลเวล5แล้วครับ ก็ผมก็ใช้เยติซูเปอร์ธนูตัดทางครับเยติซูเปอร์ธนูตัดทางครับ เราเข้าหัวนกครับ ยัดเยติไปโกเลมน้ำแข็ง แล้วก็ฮีโร่รถทดทรงแล้วแต่ครับจะปล่อยอะไรก่อนก็ได้ ก็ระดับก็ประมาณนี้ครับอย่าล็อกผลช่วยครับไม่ให้มันเห็นเราครับไม่ให้ป้อมเห็นเราโอเคครับแล้วก็ส่งซูเปอร์ธนูไปก็ตามผมไปเลยครับ รถทัศซุงกำลังถ่ายไปแล้วครับตรงไปยังบ้านครับทะลุผ่านหัวนกนะครับ เปิดอมตะครับเพื่อป้องกันให้รถทัศซุงครับเพราะรถทัศซุงดูถ้าจะนั่นไงแตกจนได้ครับมันแตกจนได้ครับ ทางที่ดีครับเปิดให้มันเร็วกว่านี้หน่อยครับโอ้โหทหารแกมาเป็น ซุปเปอร์ลูกจ๊อกนะครับ เราเกือบจะถึงบ้านแล้วครับโอ้โห ทำได้แค่แช่ครับ ตีบ้านไงเนี่ยเยติเข้าไปแล้วครับโอ้โหกำลังติดสถานะคุ้มข้างจากยาข้างนะครับ บ้านแตกไปเรียบร้อยครับเหลือด้านซ้ายครับด้านขวา ฮีโร่จัดการไปครับควีนกับวอร์เรนครับรอยัลเก็บด้านนี้ครับ ข้างข่าวตามไปเลยครับตามไปตามไปตามไปข้างข่าวไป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  ไปเลยครับข้างข่าวมาแล้วครับเก็บให้เรียบครับอันตรายคือหอคอยพ่อมดครับแต่มันเหลือโอ้ยโดนข้างข่าวโดนหอคอยพ่อมดเก็บไปแล้วครับเพิ่งพูดเมื่อกี้หยุด เหลือป้อมเดียวนี่ก็อันตรายครับ ปล่อยไปเป็นฝูงนี่เจอหอคอยพ่อมดนี่ตายหมดเลยแล้วโอ้โหแล้วมันจะอ้อมทำไมเนี่ย รอดไหมครับเรายังเหลือฝูงค้างคาวอยู่ยังไม่ตายหมดครับฮีโร่เหลือ3ตัวครับ3ตัวครับฮีโร่ครับ ส่งกอบลินพอหมดแล้วครับเจ้านกฟีนิกซ์ครับ รอดมาได้ครับแต่เจ้านายมันตายแล้วครับเอ้าทางนี้ก็เก็บเรียบร้อยแล้วเหมือนกันครับดีเลยครับตีไปได้3ดาวสวยๆเลยครับ โอเคครับ สำหรับตานี้ก็เป็นแบบบ้านทรงเดินวนนะครับ เราจะทำการตัดทางก่อนครับ เดี๋ยวผมจะใช้สูตรเดิมเลยครับ ก็เป็นเยติกับซูเปอร์ธนูครับในการตัดทางครับ ตัดไปตัดไปตัดไป อย่างที่ผ่านมาครับ สูตรของเราคือตัดทางครับ พอตัดทางจนมั่นใจแล้วค่อยยัดกลางนะครับ โอเคครับ เอาให้มั่นใจก่อน เยติไปหน้ากระดาน กูเลมน้ำแข็งซูเปอร์ระเบิดเปิดทางด้วย ลงฮีโร่คิงควีน วอร์เดนโรทัสซุงแล้วก็ซูเปอร์ธนูครับ ยาล่องหนช่วยครับ โอ้โห ยาล่องหนรู้สึกจะไม่มีผลกับ โรทัสซุงนะครับ ผมก็เลยต้องใช้อมตะช่วยครับ เปิดคัมภีร์อมตะเลยครับ แล้วก็ยาล่องหนช่วยทหารของเราครับ โอเคครับ ใกล้จะถึงแล้วครับ ยาข้างหน่อยครับ ยาแช่แข็งไป ยาข้างพยายามจะลงให้ใกล้ๆกับบ้านนะครับ เพราะว่าเวลาโรทัสซุงแตกแล้วเนี่ยทหารมันจะได้อย่างนี้นะครับ วิ่งตรงไปที่บ้านเลย แล้วก็แตกเรียบร้อยครับ รอยัลเก็บ ขอพระคุณครับ พอเก็บได้แล้วก็เนี่ยครับ พยายามใช้รอยัลเก็บพวกป้อมที่มันโจมตีเป็นกลุ่มนะครับ แล้วก็ยาข้าวเก็บต่อไปเลย เก็บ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 แช่ไปแช่ไป แช่ไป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  แช่ไปเลยครับ อะไรที่มันโจมตีเป็นกลุ่มทำอันตรายค้างคาวเราได้แช่ไป แต่เหมือนกับว่ายาแช่เราจะหมดแล้วครับค้างคาวกำลังจะไปที่เครื่องยิงหินนะครับ แต่ว่าโอ้ยโจมตีไปหายไปเยอะเหมือนกันครับ ครึ่งนึงเลย แต่ว่ายังไม่หมดครับค้างคาวไปโจมตีเครื่องยิงหินได้ เครื่องยิงหินจุดอ่อนของมันก็คือโจมตีได้แต่ด้านหน้าครับ โจมตีด้านบนตัวมันไม่ได้ครับ ก็เท่ากับว่า ถ้าเรา มีทหารที่โจมตีด้านบนเครื่องยิงหินได้ ก็เท่ากับว่าเราได้โจมตีฟรีเลยครับ ค้างคาวเมื่อกี้นี้มันก็ไปอยู่ตรงเครื่องยิงหินพอดีครับ มันโจมตีไม่ได้เลยครับ จุดอ่อนของเครื่องยิงหินคือเป็นจุดอ่อนที่ใหญ่หลวงมากครับ โจมตีได้แต่ด้านหน้าครับ นี่ถ้าบอลลูนหรือว่าค้างคาวไปโจมตีเนี่ยโหเสร็จเลยครับ มันโจมตีแล้วครับ แต่ว่ามันโจมตีได้แต่ด้านหน้า แล้วก็ค่อนข้างจะช้าด้วย โอเคครับ ผมก็ตีไปได้ 100% 3 ดาวเลยครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับสูตรเยติซูเปอร์ธนูแล้วก็น้ำยาค้างคาวที่นำมาฝากกัน สูตรนี้ ก็ยังคงโหดแล้วก็เล่นง่ายเหมือนเช่นเคยครับ เริ่มแรกมาครับ สูตรนี้ต้องตัดทางก่อนครับ เยติกับซูเปอร์ธนูครับ ฝั่งละ2ตัวครับ 2ตัวครับ 2 2 2 ครับ ก็ตัดทางเรียบร้อยแล้วครับ เยติเป็นหน้ากระดานครับ แล้วก็ตามด้วยรถท่อนซุงหรือว่าฮีโร่ก่อนก็ได้ครับ คิงควีนวอร์เดน ก็ตามนั้นนะครับ พอปล่อย ฮีโร่หรือว่ารถท่อนซุงแล้วนะครับ ก็ตามด้วย ซูเปอร์พลธนูครับซูเปอร์พลธนูตามไปก็ซูเปอร์ระเบิดอย่าลืมเปิดทางครับถ้ามันเปิดได้นะครับ หรือว่าจะเปิดไว้ก่อนก็ได้ครับถ้าไม่กลัวว่าซูเปอร์ระเบิดมันจะระเบิดตุ้มกลางทางก่อนนะครับส่งซูเปอร์ระเบิดเปิดทางจากนั้นก็ รอให้ทหารเข้าไปครับพอทหารทำลายสิ่งก่อสร้าง ด้านหน้าเสร็จก็ใช้ยาล่องหนนะครับยาล่องหนมันจะทำให้ป้อมมองไม่เห็นครับก็ทำให้เราแบบ รอดจาก ป้อมไปได้หน่อยหนึ่งครับสักอึดใจหนึ่งครับ ก็ ผมจะลงยาล่องหนไปครับหรือว่าเพื่อนๆที่ไม่ถนัดยาล่องหนก็อาจจะใช้ยาแช่แทนก็ได้นะครับอันนี้ผมใช้ยาล่องหนครับ ก็ส่งยาล่องหนไปแล้วก็ รอให้มันเข้ามาหน่อยหนึ่งครับรอให้มันเข้ามาหน่อยหนึ่งหรือว่ารอรถส้นสูงแตกก็ได้ครับรอเข้ามาหน่อยหนึ่งก็ลงยาข้างไปเลยครับรถส้นสูงแตกก็ลงยาข้างครับ รอทหารเข้าไปเรื่อยๆครับจังหวะนี้ถ้า เหลือยาล่องหนก็ ลงไปอีกครับรอให้สิ่งก่อสร้างที่อยู่ด้านหน้าพังก่อนครับพอสิ่งก่อสร้างด้านหน้าพังก็ลงยาล่องหนครับวิธีที่ผมใช้นะครับ และทีนี้ทหารอาจจะเข้าไปใกล้บ้านครับก็ลงยาแช่แข็งไปที่บ้านครับทหารที่เพิ่งจะได้รับผลจากอาคมคุ้มข้างก็จะตรงไปที่บ้านครับหรือว่า อาจจะอยู่แถวนั้นนะครับบ้านอาจจะโจมตีบ้านแรงขึ้นครับ ทีนี้ผมก็จะเอา รอยัลเนี่ยนะครับมาเก็บกวาดพวกป้อมที่มันโจมตีเป็นกลุ่มครับหอคอยพ่อมดเสาลาวาหลายเส้นเครื่องยิงหินครับ ใช้รอยัลในการเคลียร์ทางครับเคลียร์ทางให้น้ำยาค้างคาวเรานี่แหละครับตัวโหด หลังจากใช้รอยัลครับในการเคลียร์ทางให้น้ำยาค้างคาวแล้วนะครับก็ถึงทีเด็ดแล้วครับส่งน้ำยาค้างคาวไปเลยครับเก็บกวาดผมจะส่ง ไป ด้านที่ มีทหารเราครับ เขาอย่างเช่นทหารเราโจมตีข้างในใช่ไหมครับผมก็จะใช้รอยัลน้ำยาค้างคาวเนี่ยครับเก็บป้อมด้านนอกไปครับหรือว่าเพื่อนๆเห็นว่าอีกด้านอื่นน่ะมันสามารถเก็บได้ง่ายครับค้างคาวสามารถเก็บได้ง่ายก็อาจจะส่ง ค้างคาวคนละด้านกันก็ได้ครับ โอเคครับ ทีนี้พอเราส่งน้ำยาค้างคาวเสร็จ ก็เรามียาแช่อยู่ จังหวะนี้อาจจะเหลือยาแช่3ขวดกับ3ขวดที่ผมจะใช้กับน้ำยาค้างคาวขวดหนึ่งเราอาจจะใช้แช่ป้อมเราก็ได้ครับแต่3ขวดผมเอามาใช้กับน้ำยาค้างคาวครับก็เอาน้ำยาเอ้ยไม่ใช่สิเอาน้ำยาแช่แข็งครับ ในการช่วยน้ำยาค้างคาวครับในการช่วยฝูงค้างคาวครับไม่ให้มันตายไปเยอะๆครับอาจจะปล่อยให้มันตายก็ได้ครับแต่ว่าอย่าให้มันตายยกฝูงนะครับก็ปล่อยค้างคาวเก็บไปทหารก็เก็บไปแค่นี้ก็ตี3ดาวได้ไม่ยากครับลองไปฝึกเล่นดูครับผมว่าสูตรนี้โหดมากครับลองไปเล่นกันดูนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปสูตรการตีแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหรือถ้าอยากจะฝากความคิดเห็นอะไรให้ปรับปรุงตรงไหนก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้จนจบงั้นเดี๋ยวเราเจอกันในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วสวัสดีครับ